พอระยะหลังนี่ก็ไม่เป็นเลยครับ
ค่ะ
เย็นเหมือนน้ำเลยจริงๆเย็นเหมือนน้ำ
เดี๋ยวจะเข้าใจว่าโอ้โหผลิตภัณฑ์พาเมล่าอะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้นนะคะ ใช้แล้วจะเป็นอย่างคุณเตือนใจทุกคนไหมขอสรุปก่อนนะคะไม่เป็น แล้วก็ไม่ค่อยขายด้วย นะคะใช่ไหม ถ้าอยากใช้จริงๆแล้วอยากได้ผลเหมือนคุณเตือนใจนะคะก็คือต้องตั้งใจว่า อยากจะเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง ใช่ไหมคะอยากจะเป็นคนที่เลิกโกรธให้ได้แต่มันยังเลิกไม่ได้ก็ขอเอาบารมีพระเจ้าเอาผลิตภัณฑ์เนี้ยไปช่วยนะคะถ้าอย่างเงี้ย จะได้แล้วก็อ่านคู่มือหนีกรรมเก้ารอบก่อนใช้นะแล้วจะเจอปาฏิหาริย์เหมือนคุณเตือนใจ พระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนเจ้าขององค์ความรู้เรื่องพลังพีระมิดที่อนุญาตให้อาจารย์เอาพลังพีระมิดมาเสริมในผลิตภัณฑ์เนี่ยท่านบอกว่าพลังพีระมิดจะต้องใช้ร่วมกับพลังจิต อย่างอย่าง
คือธาตุสองตัวเนี่ยมันก็ มันถ้าเรามีอยู่มากๆมันก็มีความสุขอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันขาดหายไป
ค่ะ ค่ะ
ที่มนุษย์เดี๋ยวนี้มัน ไม่รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าก็เพราะว่าตัวสองอันเนี่ยมันขาด
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีตัวเมตตากับตัวความบริสุทธิ์อยู่กับมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
มนุษย์จะเป็นคนที่เกื้อกูลต่อกันมากเลยก็เหมือนมนุษย์ที่โบราณที่เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ค่ะ ไม่ทำลายกัน
มีเมตตาไม่ทำลายกัน
ค่ะ
แต่มนุษย์เดี๋ยวนี้เมื่อตัวสองตัวเนี่ยมันขาดมันก็มีธาตุดำธาตุที่ไม่ดี
ธาตุอะไรนะคะพระอาจารย์
ก็ความ
ธาตุดำ
ความขาวไม่มี
ธาตุมืด
ความดำมืดก็มาเหมือนอย่างเงี้ยคุณโยม
อืม
อ่า ตัวมโนธาตุเนี่ยมันทำความสะอาดตั้งแต่ในมาถึงนอกแต่มันช้าหน่อย
ค่ะค่ะ
แต่ตัวตัวปราณเนี่ยมันชักจากนอกเข้าไปข้างในมันอาจจะไม่ถึงก็ได้มันก็จะเซลล์ตื้นๆ
อืม อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองแต่ดีที่สุดคือควรจะทั้งสองอย่างใช่ไหมคะพระอาจารย์
มันพิจารณา ตัวตัวปราณนี่ก็ ส่วนมากก็ตอนกลางวัน
ค่ะ
ตัวมโนธาตุนี่ส่วนมากก็ตอนกลางคืน
ค่ะนี่ไม่ควรใช้พร้อมกันต้องห่างกันอย่างน้อยสามชั่วโมง
ห่างห่างกัน
พระพุทธเจ้าสอนว่าอยากสวยให้รักษาศีลอยากรวยให้ให้ทานอยากฉลาดให้ทำสมาธิทำวิปัสสนากรรมฐานนะคะท่านผู้ชมคะอยากสวยเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยเป็นเพียงอานิสงส์ของการรักษาศีลนะคะศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยจะทำให้เรามีรูปงามทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทำให้มีหน้าตาผิวพรรณที่สดสวยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านทำร่วมกับการใช้ผลิตภัณฑ์พาเวล่าเนี่ยผลจะออกมาดังที่ท่านต้องการนะคะนางวิสาขาเนี่ยรักษาศีลมานะคะสวยจนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะคะสวยทุกส่วนจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะค่ะสำหรับท่านที่ ใช้ผลิตภัณฑ์พาเมล่าแล้วนะคะทำสมาธิด้วยทำอภัยทานด้วยเลิกโกรธเลิกแค้นตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปและท่านจะพบปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะและนอกจากจะรับประทานสาหร่ายแล้วก็ให้นำมาพอกหน้าด้วยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งแคปซูลนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่ผลิตภัณฑ์ของพาเมล่าที่เสริมมโนธาตุไปด้วยสักหยดสองหยดนะคะทิ้งไว้ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกนะคะท่านจะพบกับความสุขนะคะจากการเป็น center มาสองปีกว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อออเดอร์ล่าสุดที่คุณหงสั่งซื้อของมา
ค่ะ
คุณหงบอกว่าอาจารย์คะหนู ขอไม่รับส่วนลด นะคะ หนูขอเอาเงินทั้งหมดที่หนูจะได้เนี่ย ช่วยอาจารย์
ค่ะ
สร้างอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณหงรู้ไหมว่า
ค่ะ
คนที่คนส่วนใหญ่อะเขาทำการค้าอะไรเขาอยากจะได้กำไรเยอะๆใช่ไหมคะแต่คุณหงเนี่ยขอคืนกำไรส่วนนี้ให้อาจารย์ เพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าหนู หนูอยากช่วยอาจารย์มากกว่านี้แต่ว่าหนูไม่ค่อยมีอะค่ะอาจารย์
อาจารย์ขออนุโมทนาก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่อยากให้คุณหงอะเก็บไว้ใช้
มันน้ำตาไหลเองอาจารย์ หนูไม่รู้ทำไมมันไหลเอง เพราะอาจจะเป็นว่าจิตหนูหนูตั้งใจแบบนี้นะคะว่าหนูจะไม่รับเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่หนูก็อย่างที่บอกว่าจิตหนูแบบอยากจะช่วยอะช่วยตรงนี้หนูก็เลยคิดว่าหนู
ค่ะ
พอแล้วอะค่ะ ในความรู้สึกของหนูหนูคิดว่าพอแล้วอะค่ะ ที่หนูออกรายการกับอาจารย์ครั้งแรกหนูก็บอกแล้วว่าหนูได้แบบนี้จริงๆนะหนูหนูไม่ได้แบบเออไปเพ้อฝันอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วแบบหนูภูมิใจตรงนี้ว่าลูกอะ มาทักหนูไงว่าหนูอะไม่ร้ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
เหรอคะ
ว่าหนูร้ายหนูหนูหนูร้ายหนูไม่ใช่ร้ายอะไรแบบว่า เหมือนกับว่าหนูขี้ดุเขาค่ะชอบคือหนูจะเข้ากับลูกไม่ได้เลยค่ะแบบเจอเขาแล้วก็จะด่าเขาจะจะดุเขาอะไรแบบเนี้ย
ดุเขาอะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ อืม
เออหนูหนูก็รู้สึกว่าทำไมหนูเป็นแบบนี้เขาเขาก็พูดนะคะแม่ทำไมเดี๋ยวนี้แม่เปลี่ยนไปนะอะไรอย่างเงี้ยเออแม่แม่ไม่ดุเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแม่ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามาพูดว่ายังไง อืม อืม
ไม่ได้เลยเป็นตุ่มเล็กๆๆๆ
เป็นผดเป็นผดด้วย
เหมือนอีสุกอีใสนะก็เลยอธิษฐานว่าเออแบบอยากให้มันมีแบบ ครีมอะไรก็ได้ที่มันมาแบบทำให้เราแบบ หายสักที
ให้หาย
อธิษฐาน
ค่ะ
อธิษฐาน
อธิษฐานเลยใช่ไหม
ใช่
อธิษฐานเลย
ว่าขอให้เจอ
พอดีหนูเปิดโทรทัศน์
แล้วเขาก็เปิดไปเจอ
แล้วทีนี้ก็เลยเออมีแปดริ้วแล้วก็เออราคามันก็ไม่แพงด้วย
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยโทรหาพี่เขาเลย
ค่ะ
แฟนก็เลยพามาเลย
อ่าแล้วแล้วแล้วเริ่มแนะนำให้เขาใช้อะไร
เริ่มแนะนำให้เขาใช้สบู่
สบู่
อะโลเวล่า
ตอนแรกพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะหายหรือเปล่าเพราะว่าหน้ามันเป็นเยอะมาก
<laughs> หน้าเป็นเยอะมาก หน้าก็ดำกว่านี้ด้วย
ดำ
เนี่ยหน้าขาวขึ้นมาตั้งเยอะ
อ่าคราวนี้พอเนี่ยแนะนำให้ใช้
แนะนำให้ใช้สบู่
ให้ใช้สบู่
มีสบู่ตัวไหนบ้าง
ก็คือสีเขียวๆอะโลเวล่า
อ่าอะโลเวล่าอ่า
ค่ะ
กับอีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะที่ว่าลบรอย
อ่าหน้าขาวหน้าขาวก็คือสบู่ฝ้า
ค่ะ
สบู่สาหร่าย
แล้วก็อ่า คิว เท็น แล้วก็ใช้ตัว
ค่ะ
balancing cream
โอ้ถูกต้องเลยเนี่ยต้องใช้ชุดเนี้ย แล้วจะหมดวิบากกรรม
ใช่เขาใช้แล้วโอ้โหเขายุบจนกลับมาอีกเนาะโอ้โหคิดดูแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาหายอ่ะมาหน้าขาวหน้าดีมากเลยเขาไปพิเรนอีก
เอาไข่อ่ะมาพอกใส่หน้าเลยทีเนี้ย
โอ้โห
ดึงทีเนี้ย
แล้วก็ดึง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 ออกวะ
รู้เปล่าเชื้อโรคอ่ะ
ก็ออกมามากเขาบอกครั้งไม่ครั้งเดียวนะคะ
ออกมาเยอะมาก
อีกครั้งหนึ่งค่ะพอก
สาม
พอกซ้ำค่ะ
ค่ะ
พอกซ้ำแล้วก็ดึงดึงออกคือต้องการให้ออกมาก
ใครสอนน่ะ
กลับมาอีกอีก
เองว่ามันน่าจะแบบ
เขาบอกเขาคิดเองว่าหน้าว่าเออ
คิดคิดได้เองนะดวงตาเห็นธรรมเอง
ค่ะ แค่นั้น
หรือดวงตาเห็นกรรม
ก็เลยแบบดึงออกมามันก็แบบยิ่งออกมายิ่งเยอะยิ่งสะใจอะเนาะ
ใช่เพราะมันมาแข็งเป็นหัวหัวเตรียมที่
ค่ะ
หมายถึงหัวมันออกมาหัวสิว
จะออกอยู่แล้วใช่เพราะเราใช้สบู่ใช้อะไรไว้มาหัวมันจะแข็ง
มันหายตั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้
อ่าใช่
แล้วก็เป็นอีกแล้วก็มา
เริ่มเอ่อ
มาอีก
เริ่มพยายามใช้อีก
มาอีก
ใช้ใหม่
ก็เนี่ย หน้าใสหน้าเขาใส
ก็ดีขึ้น
ค่ะ
หน้าหน้าเขาก็ใส
ดีขึ้น
ตอนนี้ถ้าเทียบกับตอนที่เป็นครั้งแรกตอนนี้ดีกว่าเดิมเยอะไหม
แต่ว่า
ดีก็ตอนนี้ออกไปไหนมาไหนได้แล้ว
แต่หน้าขาว
ค่ะหน้าขาว
หน้าขาวแต่ยัง
ตุ่มก็ไม่อักเสบ
แต่ตุ่มตุ่มไม่อักเสบค่ะก็พอตอนแรกหนูได้ไปหนูก็อธิษฐานเนาะหนูบอกว่าเออ
อ่า
หนูก็คิดอยู่ในใจบอกว่าเออถ้าถ้าสิ่งเนี้ยที่จะทำให้หน้าหนูดีขึ้นนะนะขอให้หนูเห็นผลไวนะอย่างเงี้ยผมว่าหนูขอให้ เห็นเร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
ก็เลยเออสามวันมันก็แบบตรงตรงดำๆมันก็จะลอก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 ออกไป
อืม
พอสักอาทิตย์หนึ่งมันก็เด้งขึ้นมาเด้งใหม่แล้วก็เอาไข่มาใส่
อ่ะ
ใน
ขณะที่คุณแหมวใช้มาเนี่ยถามจริงๆว่าในใจของคุณแหมวลึกๆเนี่ยคุณแหมวมั่นใจไหมว่าคุณแหมวจะหายหวังไหม
มั่นใจมั่นใจ คือใช้อะไรก็มั่นใจ
แบบจากวันที่เริ่มใช้เซรั่มร่วมกับสบู่
ค่ะ
เป็นเวลานานแค่ไหนถึงได้ แบบฝ้าฝ้าแบบ มีมีคนรู้ทักคุณแหมวว่าอุ๊ยฝ้าหายไปไหนอะไรที่คุณแม่ทักอ่ะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
เป็นใช้เวลานานสักแค่ไหนคุณแหมว
ก็ ไม่น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่าหกเดือนนะ
คุยว่าแขนเขาขาว
ขาวขึ้นจริงๆค่ะ
ขาว อืมอืมแต่เขาเขาดูดีเนี่ยเขาจำจำเขาไม่
ขาวขึ้น
ใช่
ได้
มองขาวขึ้นแต่แบบ
หน้าของสวยจ้ะ
สวยแต่หน้าขาวนวลมากเลย
น้องแฟนน้องก็ใช้แล้วแบบก็ขาวเหมือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามิราเคิลนะ จะเด็กลงเลยอ่ะยิ่งผ่านไปไปเยี่ยมคุณสุมาด้วยนะเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเห็นตกใจแล้วโอ้โหคุณสุเนี่ยเรารู้จักคุณสุมาก่อนครูนุกูลมาเห็นตอนนี้เขาแบบเขาเด็กแล้วผิวเขาผ่องกระจ่าง
อายุเยอะไหมคะ
ก็ประมาณห้าสิบ
อืม
แต่เขาเด็กลงอ่ะหน้าเขาเด็กลงเห็นชัดๆดูในทีวีเนี่ยเพราะเราจะมีรูปเขาถ่ายเป็นระยะระยะเหมือนที่มาเยี่ยมคุณนุกูลเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีพัฒนาการขึ้นมาแล้วเขาใช้มิราเคิลใช้ตั้งแต่เริ่มออกใหม่ๆที่พอเราเริ่มออกเขาก็ลงมิราเคิล
ค่ะ ของครูก็ใช้
เขาเปลี่ยนมากเลยเหมือนคุณนุกูลเนี่ยมาครั้งนี้สาวขึ้น
ตอนนั้นที่ครูใช้ที่ว่าใส่เสื้อสีชมพูนั้นยังไม่ได้ใช้
อ่านั้นยังไม่ออกมิราเคิล
ค่ะ
เนี่ยแต่ตอนนี้สวยสาวผิวอ่ะโดยเฉพาะผิวอ่ะแต่หน้าหน้าเด็กอ่ะ
แต่หน้าหน้าจะเนื้อจะเนียน
แต่ดูสดชื่นขึ้น
หน้าเด้ง
เนี่ยทำไมสวยกันหมดเลยเนาะทุกคนเลยมาครั้งเนี้ย
ติดเจ้าของร้าน
หน้าตาผ่องใส
อายุเท่าไหร่ถามนะอายุเท่าไหร่อ่ะให้ทาย
อ่า
บอกห้าสิบกว่านิดหน่อย บอกหกสิบห้าโอ้โหเข้ามา
หกสิบห้านะ
หกสิบห้า
โอ้โหแต่ผิวสวยมาก
แล้ว
ผิวสวยมาก
ลูกค้าบอกว่า มากี่ปีกี่ปีหน้าก็เหมือนเดิมไม่แก่
สวยมาเชียร์
นี่ทำไมพนักงานที่นี่สวยขึ้นทุกคนเลยบอกมาสิ
โอ้โหคนที่สามแล้ววันนี้
ฮะบอกมาสิว่าทำไมถึงสวยขึ้นกันอย่างนี้
ก็ใช้เครื่องสำอาง
เห็นที่อาจารย์ออกรายการนี่มัน ก็ใช้มาตั้งนานถ้าแพ้มันก็น่าจะแพ้ตั้งแต่สองสามวันแรก
ใช่สองสามนาทีแรกเท่านั้นแหละ
ทีนี้มันสองเดือนนะคะ
ก็
เลยโทรไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นที่ตัวที่มันสะสมอยู่ข้าง